สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE CookieRun ครับ วันนี้เราอยู่กับ ID Back to Basic ของ LINE CookieRun นั่นเอง ในการที่ผมมาแนะนำผู้เล่นใหม่ๆ ว่าจะเล่น CookieRun ยังไงให้ก้าวหน้าเร็วๆ คืบหน้าเร็วๆ แล้วสามารถก้าวไปเทพทัดเทียมกับระดับผู้เล่นเก่าๆได้นั่นเองนะครับผม มันมีเทคนิคอยู่ครับผมก็เล่นๆมาแล้วเนี่ย ข้ามมาเลเวล 21 แล้วครับผม คลิปเดียวเราข้ามกันเร็วขนาดนี้ บ้าไปแล้วพี่บอย ใครจะไปเล่นตามทันได้ ใครจะรู้เรื่องกับพี่บอยเนี่ย วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาแถลงไขกันเลย อันดับแรกเลยครับ ครั้งที่แล้วครับ เรามีสมบัติเพียงชิ้นเดียวก็คือเจ้าโดนัทช็อกโกแลตแห่งชีวิตในการเก็บเหรียญ ครั้งนี้ครับเรามีกระป๋องเครื่องดื่มวิตามิน มาช่วยกันดูดเหรียญที่เจ้ามินช็อกโก้เสกออกมาครับผม และ เจ้าพลังที่ผมอัปเกรดครับ ผมอัพเจ้า bonus time โบนัสเวลาเนี่ยนำมาก่อนเลยครับ แล้วค่อยอัปเกรด booster พลังตามครับ นี่เลยครับ อัปเกรดเจ้า โบนัสเวลานำก่อนนะครับ ส่วน booster พลังเนี่ย เพื่อนๆอัปเกรดให้เพียงพอที่จะวิ่งไปเก็บเยลลี่ bonus time ที่ stage ที่ 6 ก็พอแล้วนะครับผมไม่ต้องอัพเกิน ถ้าเพื่อนๆอัพเกินเพื่อนๆก็ต้องชนให้พลังน้อยพอที่จะขึ้น bonus time โหมดหมียักษ์นั่นเอง แล้ว ยังไงดี วันนี้เดี๋ยวผมจะมาโชว์กันเก็บเหรียญให้ก่อนละกัน เดี๋ยวเราเข้าเกมจริงไปเลยครับ ตอนนี้มี booster ฟรีให้เราถึง 5 ชิ้นเลยทีเดียว อย่างนี้เราเก็บเหรียญง่ายสบายใจเฉิบครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อย่างผมเนี่ยจะ เก็บเหรียญได้สักเท่าไหร่กับ combo นี้ครับ ก็มี boost ฟรีเราก็ใช้คุ้มครับ จัดการไปเลยครับ ก็ระดับการดูดเห็นไหมครับว่าเหรียญเจ้ามินช็อกโก้เนี่ยก็เสกออกมา มากมายเลยครับ เพราะว่าผมอัปเกรดเจ้ามินช็อกโก้เต็มแล้วนั่นเองโอ้โห ก็ด้วยความสามารถของเจ้ามินช็อกโก้เนี่ยเก็บเหรียญได้เร็วมากๆ รัวมากๆทำให้ผมเนี่ยสามารถอัปเกรดอะไรได้เยอะมากๆเลยครับ เจ้าตัววิ่งผลัดที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นช็อกโก้ครีมเนยใช่ไหมครับอัปเกรดเต็มแล้วนะครับ ยังรวยเลยครับ สามารถกดวิ่งผลัดได้อย่าง เต็ม speed เพราะว่าโหออกมานี่บวกเหรียญให้เราถึง 25% เยอะมากๆเลย กดไปนี่คุ้มแน่นอนครับผม โอเคครับสำหรับ ความแตกต่างตอนนี้กับตอนที่ผมเลเวล2ครับในด่านนั้นมีความแตกต่างอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นครับว่าเจ้าแก้มของเยลลี่มีสีเหลืองครับ ตัวเล็กเนี่ยแหละครับ ตัวเล็กๆเนี่ยแหละครับ ที่เรียงมาเลยครับ ตัวเล็กๆเนี่ยแหละครับ มีสีชมพูแก้มแดงครับ เจ้าหมีสีเหลืองของเราแก้มแดงครับ และเจ้าหมีสีชมพูเราก็แก้มแดงขึ้นครับ มีการเปลี่ยนแปลงของคะแนนเยลลี่หมีสีเหลืองและหมีสีชมพูแล้วนะครับผมก็คือเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยที่เลเวล15ครับ เจ้าหมีสีเหลืองครับจะมีแก้มสีชมพูเพิ่มขึ้นมาครับผมและที่เลเวล20ครับเลเวลของผู้เล่นนะครับซึ่งตอนนี้เราก็มาที่เลเวล21กันแล้ว ก็ที่เลเวล 20 เจ้าหมีสีชมพูครับจาก การที่เดิมเจ้าเยลลี่หมีสีชมพูเป็นเยลลี่หมีหน้าตาเกลี้ยงๆเกลาๆนะครับ ก็ ครั้งนี้ครับที่เลเวล 20 ก็จะมีแก้มสีชมพูเพิ่มขึ้นมา มีสีชมพูแก้มแดงครับ ก็คงต้องมีการเปลี่ยนแปลงของแต้มเพิ่มขึ้นแน่นอน โอเค นี่ก็เป็นข้อมูลที่สำคัญเหมือนกันสำหรับการเล่นนะครับ ก็เป็นข้อมูลลับเลยทีเดียว ถ้าไม่มาเล่นใหม่นี่เราคงไม่ได้ข้อมูลนี้ โอเคครับ เพราะว่าผู้เล่นใหม่ก็ไม่ได้สนใจข้อมูลแบบนี้ ผู้เล่นเก่าๆก็ผ่านกันเลยไปตั้งแต่CookieRun ซีซั่น1ใครจะมาสังเกตเนาะครับ <laughs> โอเคครับผมก็ขอพูดไว้ในคลิปBack to Basic อย่างนี้ก่อนละกันว่า เนี่ยแหละครับ มีการเปลี่ยนแปลงของแต้มเยลลี่หมีนะที่เลเวล น้อยๆอย่างนี้ก็มีการสังเกตการเปลี่ยนแปลงดีๆก็จะเห็นนะครับ และแล้วเราก็ผ่านเจ้า bonus time หมียักษ์ไปแล้วนะครับผม เราก็ขึ้นได้อย่างสวยงาม เพราะว่าผม เน้นอะไรครับ ผมเน้นเวลาครับ เราจะเก็บเหรียญให้ได้ในเวลาอันสั้นที่สุดครับ เราจะวิ่งไปไกลๆ และให้เจ้าหมีช็อกโก้เสกเหรียญไปเรื่อยๆอย่างเดียวเนี่ย มันไม่พอครับ เราจะใช้ทรัพยากรอะไรให้มันคุ้มค่าไปเลยครับ โอ้โห ผมก็ตกหลุมเฉยเลย ไม่เป็นไรครับ เนี่ยแหละครับ การเล่นสไตล์ผม ผมก็เล่นกันชิวๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายครับ ก็เล่นตกบ้างพลาดบ้างก็สไตล์ผมอยู่แล้ว มันก็เหมาะกับผมดีครับ เนี่ยแหละครับ ด้วยสมบัติคู่นี้เลยครับ เหมาะสมยิ่งนัก <laughs> โอเคนะครับ ผมเก็บเหรียญดิบขึ้นหมื่นเหรียญแล้ว <laughs> ด้วยสมบัติ 2 ชิ้นอ้าว <laughs> นี่มันสบายมากเลย สามารถกดวิ่งผลัดได้แม้จะไม่มี booster ฟรี เราก็กดวิ่งผลัดได้อย่างสบายใจครับ เพราะว่าเจ้า ช็อกโก้ครีมเนยเนี่ยลงมาบวกเหรียญให้ถึง 25% ถ้าเราเก็บเหรียญได้เกินหมื่นแล้วก็ ลงมาเก็บเหรียญแบบนี้ครับ บวกถ้าเราเก็บเหรียญดิบได้เกินหมื่นอยู่แล้วเนี่ยมันก็บวกเหรียญได้ สบายใจใช่ไหมครับ บวกเหรียญไป 25% ก็ 2,500 แล้ว แถมเรายังมีการวิ่งต่อไปอีกได้ วิ่งต่อได้นะครับ เดี๋ยวเราวิ่งกันให้ถึงด่าน 11 ดีกว่าด่านสุดท้ายครับ เพื่อปลดล็อก episode ที่ 2 นั่นเอง เงื่อนไขการปลดล็อก episode ที่ 2 ก็คือการวิ่งไปถึงด่านสุดท้ายนั่นเองนะครับผม วิ่งกันวิ่งกันรอบนี้ครับ นอกจากโชว์เก็บเหรียญเซต basic basic แล้ว แถมมีข้อมูลแน่นๆมาให้เล่าสู่เพื่อนๆกันฟังครับว่าเจ้าหมีสีชมพูของเราและเจ้าหมีสีเหลืองของเราครับ มีการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นหมีแก้มแดงที่เลเวล 15 มีสีเหลืองและเลเวล 20 มีสีชมพูมี แก้มแดงขึ้นมาครับ เริ่มเขินเริ่มอายครับ โอเคครับ เราใกล้จะหมดพลังแล้ว และเราก็ถึงด่านสุดท้ายนะถึงครับผมโอเคครับ ถึงด่านสุดท้ายเป็นครั้งแรกครับผม ผมนี่วิ่งไม่ถึงเลยก็เก็บเหรียญวนอยู่อย่างนั้นแหละครับ ก็ ที่อัปเกรด booster พลังมาถึงเลเวล30 เนี่ย ก็เพื่อมา วิ่งให้ถึงด่านสุดท้ายกันเลยจริงๆ ถ้าเพื่อนๆรีบนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้อง ใช้ booster พลังถึงเลเวล 30 ก็ได้กดวิ่งผลัดมาชิวๆครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าสู่ stage สุดท้ายของ episode ที่ 1 ได้อย่างง่ายดายนั่นเอง โอเคครับผม level up เป็นเลเวล 22 แล้วนะครับ โอเคครับ และ ก็ปลดล็อกเจ้า episode ป่าลึกลับได้แล้วนะครับผมสวยงามครับ โอเคครับ เนี่ยแหละครับผมก็มาแจ้งความคืบหน้ากันให้เห็นจะๆเลยครับ และที่สำคัญครับที่ผมสามารถเล่นได้ต่อเนื่องตั้งแต่เลเวล 2 ยันเลเวล 22 ชิลๆสบายๆเนี่ย มี อีกส่วนหนึ่งเลยนอกจากที่เราอัพเลเวลแล้วเราได้คริสตัลได้เหรียญ ใช่ไหมครับ เรายังมีเลเวลที่สำคัญสำคัญที่เขาแจกของสำคัญสำคัญให้เราครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่า เกม CookieRun สำหรับมือใหม่นั้น มีอะไรแจกที่ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นครับ นี่เลยครับผมที่เลเวล 15 ครับ ที่เลเวล 15 ครับเพื่อนๆนี่ครับเลเวล 15 นะครับ ก็มีการแจกเล คริสตัล 15 เม็ดกันเลยทีเดียว ถ้าเราเลเวล 15 และที่เลเวล 19 ครับ 19 นี่ก็ได้ตั๋วสุ่มสมบัติฟรีระดับสูงสุด และที่เลเวล 20 ครับ ได้รับรางวัลถึง 30 คริสตัลกันเลยทีเดียว มันทำให้เล่นง่ายขนาดนี้เลยครับ 20 เลเวลแรกนี่ผมบอกเลยครับ สามารถเล่นได้ต่อเนื่องและเร็วมากๆ เพราะว่า เรามีค่าประสบการณ์ 2 เท่าต้อนรับผู้เล่นใหม่นั่นเอง รวมกับ booster 2 เท่าเข้าไปด้วยเนี่ย เพื่อนๆเข้าใจหรือยังครับว่าผมสามารถเล่นได้ต่อเนื่องและไม่มีคลิปคั่นเลย เพราะว่ามันอัพเลเวลเร็วมากๆ แล้วหัวใจเนี่ยเต็มตลอดเวลาครับ อัพเลเวลทีหัวใจเต็มทีแป๊บเดียวเองครับ เล่นไม่กี่รอบเลย นี่ผมยังที่เลเวล 20 เท่าไหร่นะ 20 ขึ้น 21 เนี่ยผมเล่นเกมแค่ 4 เกมครับ ผมก็อัพเลเวลแล้ว โอ้โห ง่ายมากๆแบบนี้ครับ ใครยังลังเลที่จะเริ่มต้นเล่นแล้วก็ เห็นคลิปแบบนี้แล้ว ลองเล่นกันดูครับ มันเล่นง่ายมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ ขอให้เพื่อนๆมาชวนเพื่อนใหม่ๆเล่นกันเยอะๆ แล้วเราจะมาแจ้งรายละเอียดกันอีกทีครับ เพราะว่าเป้าหมายต่อไปของผมครับ ผมจะไปสู่เลเวล 25 ครับผม นี่เลยครับ ผมจะขึ้นเลเวล 25 เพื่อปลดล็อกสมบัติช่องที่ 3 ครับ ก็ใกล้เข้ามาแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นเองติดตามกันดูได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งให้เห็นวิวัฒนาการของ combo ที่ผมเล่นตั้งแต่เป็นเพชร Choco Drop ครับ แล้วผมได้ ขอโชว์เพชรหน่อย ผมได้เพชรเทียนหอมสีม่วงมาครับ แล้วก็ปลดล็อกเจ้าหยดทองมาด้วยอีเวนต์เชิญเพื่อนนั่นเอง ก็สวยสดงดงามครับ แต่ก็ยังเชิญไม่ครบ เดี๋ยวผมก็ไปไล่หาเพื่อนๆมาชวนให้ครบดีกว่าชวนเพื่อนๆใหม่มาเล่นกันเยอะๆครับ เพราะว่ามันเล่นง่ายมากๆ ส่วน หัวใจจำนวน 51 ดวงนี้ผมต้องขอขอบคุณกลุ่ม LINE ครับ เป็นกลุ่ม FCR Family CookieRun นั่นเองที่ เอื้อให้ผมเนี่ยสามารถเข้าไป add เพื่อนๆที่มี ความ active ในการเล่นสูงมากๆ ส่งใจให้ผมบ่อยมากๆ นี่ผมก็เพิ่ง add ไปไม่กี่วันนี้แหละครับ วัน 2 วันก็ได้หัวใจมาเพียงพอที่จะเล่นได้ต่อเนื่องเลยทีเดียว โอเคครับ ก็ฝากไว้คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ <laughs> ก็ติดตามกันดูได้ครับ ผมจะเล่นอัปเดตเจ้า ID นี้เรื่อยๆ และมาดูกันว่ามันคืบหน้าขนาดไหน และมันจะขึ้นไปเป็นเทพได้ไหม ติดตามชมกันนะครับผม แล้วเจอกันครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม